โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ อ่ะ ในวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ใช่ปะ อ่า ถูกนะครับ จันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ก็วันนี้เป็น ถึงคราวของช่วง Random Set นะครับ มาพบกับช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปวิ่งนะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนเนาะ ขอเช็ค skin ล็อบบี้นิดนึง อ๋อ ช่วงนี้ไม่มี skin ล็อบบี้ใหม่ ผมนึกว่ามี skin ล็อบบี้ใหม่ไงในอีเวนต์ช่วงนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ย อัปเดตปลายเดือนเมษาก็จะก็ใกล้จะมาแล้วนะครับ ก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอเนาะว่าอัปเดต หน้าเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับ เดี๋ยวคาดว่าวิดีโอ preview น่าจะมาวันนี้นะ วันที่ ยี่สิบห้า หรือไม่ก็ ยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแต่น่าจะมาวันนี้มั้ง นะฮะ เพราะว่าปกติ อ่าจะมีวิดีโอ preview อัปเดตเนี่ยล่วงหน้า สอง วันก่อนถึงวันอัปเดตจริงนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงกันเลยเนาะ มา เซตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่วิ่งไปเนาะก็จะเป็นคุกกี้รสกล้วยนะครับ กับ คุกกี้อัศวินนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนเนาะ อ่า ก็คือตัวนี้นะฮะ คุกกี้อัศวิน มาซุมไม อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ รอบนี้ได้ <coughs> Legendary ด้วยนะครับ เป็นดราก้อนดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะครับ กับ ผัดที่สองเนี่ย มูสลาดเบอร์รี่ใช่ปะ อ่า ใช่นะครับ มูสลาดเบอร์รี่นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามี skin หรือเปล่า อ๋อ มีนะครับ เป็น skin มี มีอยู่ skin หนึ่ง อันนี้ติดตั้งไปเลย ส่วนเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่สุ่มได้นะครับ จะเป็นกระต่ายเค้กแครอทนะครับ ซึ่งจะเป็นเพชรของ อ่า คุกกี้รสแครอทนั่นเองนะฮะ ส่วนสมบัตินะครับ ที่สุ่มได้จะมี ไมโครชิป ไอออน อ่า ลูกแก้วพยากรณ์สีม่วง แล้วก็ แหวนแห่งเปลวไฟนะฮะ ที่สุ่มได้นะ อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย โห ดีนะที่ยังไม่สุ่มเจอดราก้อนตัวล่าสุดเลยอะฮะ เพราะว่าตอนนี้เวลยังไม่ตันนะ ถ้าถ้าสมมตินะ ถ้าสุ่มได้จริง ผมอาจจะสุ่มใหม่อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าเวลยังไม่ตันนะฮะ Bonus time <coughs> โอเค อ่ะ skill รอบสุดท้ายนะฮะ ก่อนเริ่ม part สอง อืม ตกหลุมครับ โดดพลาดไปนิดนึง โอเค จบ ไปที่เรียบร้อยนะครับ ได้ไป สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านนะฮะ ตกหลุมไปหนึ่งที อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ แรนดอมเซต ประจำสัปดาห์นี้นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิป เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรับรางวัลกิวก่อน ปุ่มไปโดนกิจกรรมชวนเพื่อนบ่อยมากเลย คือจะกดกิวแล้วไปโดนปุ่มนั้นนะฮะ อืม เนี่ยครับ ผมหมายถึงตัวเนี้ย ก็คือณเวลาล่าสุดนะครับ ก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เนี้ย ตอนเนี้ยดากอนลินจี ตอนเนี้ยเวลของผมเวลเวลหกละนะครับ แต่ก็ค่อยๆอัพไปอะครับ จนกว่าเวลจะตันนะเนาะ เดี๋ยว ปลายเดือนเนี้ยก็ต้องมีคุกกี้ตัวใหม่ใช่ปะพอมีคุกกี้ตัวใหม่เนี่ย เดี๋ยวผมก็เวลาเปิดกาชาเนี่ย อาจจะใช้กุญแจสักเล็กๆน้อยๆ แต่ผมจะไปในทางแบบใช้เพชรมากกว่าเนาะ เพราะว่า ทุกครั้งที่เราใช้เพชรเนี่ย อย่างที่เราทราบเนาะว่าจะถูกนำ ไปเป็น point นะครับ ซึ่งผมจะนำ point ตรงนี้เนี่ยแหละ มาแลกตัว Legendary นะครับ ก็คือหมายถึง point อันเนี้ย ซึ่งจะใช้ทุกๆ ห้าพัน point นะครับ ห้าพัน point ก็จะได้หนึ่งตัว อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงที่หาได้นะครับ รู้สึกจะเป็นร้านค้ากิลใช่ปะ ที่สามารถหาตัวดากอนลิ้นจี่ได้ฮะ อ่า ใช่นะครับ ก็คือหาจากร้านค้ากิล ซึ่งจะใช้ สี่พันห้าร้อย นะครับ ใช้เหรียญกิล สี่พันห้าร้อย นะครับ พอเราแลกปุ๊บ ก็จะแลกได้อีกทีคืออาทิตย์ถัดไปนะครับ ก็คือเจ็ดวันข้างหน้า อ่า ประมาณนี้ มันก็จะเหมือนกับ Breakout อะเนาะ Breakout นี่อย่างที่ผมแลกตัววัตถุดิบอะ วัตถุดิบที่เอามาตีแคนดี้วิเศษของผู้รักษามิติเวลา เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้น่าจะครบเจ็ดวันละ อ่ะ พอแลกปุ๊บก็จะแลกได้อีกทีคืออาทิตย์หน้าเลยครับ เหมือนกันเลย เหมือนกับในโหมดเบรก โหมด Breakout เลย รู้สึกน่าจะตีได้แล้วนะ อ๋อ ยังยังยัง มันต้องสะสมให้ครบ ครบสองชิ้นก่อนถึงจะ เอาเฟืองแห่งกาลเวลาได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเผื่อใครอยากทราบนะครับว่าตอนนี้แคนดี้ของผมเวลอะไรละ ตอนนี้เวลเวลสี่ละนะครับ เหลืออีกเวลหนึ่งก็ สำเร็จ complete แล้วครับ ก็ ผมต้องเก็บตัว <coughs> ตัวเฟืองเนี่ยให้ครบสามชิ้นนะครับ คาดว่าน่าจะใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ย ตัวเวลห้าเนี่ยต้องการสามชิ้นเลยก็เลยเยอะนิดนึงนะครับ อ่ะประมาณนี้ สำหรับตัวแคนดี้ของผู้รักษามิติเวลานะฮะ แต่จากที่ผมไป test test ทำคะแนนในแชมเปี้ยนลีกอะแบบ แบบนำไปวิ่งเลยอะครับ แค่เลเวลสี่นะ คะแนนก็โอเคนะ แต่แน่นอนมันก็สู้แคนดี้เวลห้าไม่ได้อยู่แล้วเนาะแคนดี้เวลตันเนี่ยคะแนนมันมันจะดีกว่าอยู่แล้วนะ แต่จะจากที่ผมไป test อะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูเนาะก่อนจบคลิป เนี่ยครับ ก็คือผมนำไปวิ่งในด่านห้อง robot ได้ไปหกร้อยเจ็ดสิบสองล้านก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ถึงกับไม่ถึงกับน้อยนะครับ แต่มันยังไม่มันยังเป็นคะแนนที่ไม่ได้ดีสุดไง นะฮะมันยังไปไม่สุด เพราะว่าแคนนี่มันแค่เลเวลสี่ไง แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ อ่ะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ